สมัยพลเอกประยุทธ์ได้สร้างตราบาปอะไรไว้ให้กับประเทศนี้อีกบ้าง ข้อที่หนึ่งพลเอกประยุทธ์หัวหน้าคอสชใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปลดล็อกผังเมืองทำให้โรงงานไปตั้งที่ไหนก็ได้ขยะพิษก็ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นและพลเอกประยุทธ์ในฐานะประธาน บี โอ ไอ ยังอนุญาตให้นักลงทุนต่างชาติซื้อที่ดินได้สูงสุด สามสิบห้า ไร่ทั่วประเทศนี่คือสาเหตุที่โรงงานขยะจีนจึงผุดขึ้นมาทั่วภาคตะวันออก สอง ป่าไม้ไทยพินาศชิบหายวายวอดทั้งรุกป่าออกกฎหมายแจกพื้นที่ป่าทำให้ป่าไม้ไทยเหลือน้อยลงทุกวันที่ทุเรศที่สุดมีเจ็ดบริษัทน้ำมันลักลอบขุดน้ำมันที่สปก.ศาลปกครองมีคำสั่งระงับไม่ให้ขุดแต่พลเอกประยุทธ์ใช้มาตรา สี่สิบสี่ หักล้างคำสั่งศาลสามเหมืองทองคำอัคราความจริงคือจบไม่สวยและส่อเจตนาการขายชาติบริษัทอัคราเป็นบริษัทลูกของบริษัท Kingsgate จากออสเตรเลียที่ฟ้องเรียกค่าโง่รัฐบาลไทยสินบนข้ามชาติกว่าหนึ่งร้อยล้านเหรียญสหรัฐถ้าตรวจสอบเอาผิดได้ประเทศไทยไม่ต้องเสียค่าโง่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลเอกประยุทธ์สั่งปิดเหมืองทองหลังจากชาวบ้านรอบเหมืองทองเจ็บป่วยล้มตายต่อมาบริษัทคิงส์เกตได้ฟ้องเรียกค่าโง่รัฐบาลไทย สามหมื่น ล้านบาทจากการสั่งปิดเหมืองทองเบื้องหลังการฟ้องร้องเป็นการบีบคนไทยให้ยอมรับการเปิดเหมืองทองไม่อย่างนั้นจะต้องจ่ายค่าโง่เป็นการสมรู้ร่วมคิดกันระหว่างบริษัทเหมืองทองและผู้มีอำนาจฝ่ายไทยนโยบายเศรษฐกิจพิเศษสิบจังหวัดเบื้องหลังคือการรับใช้นายทุนเพื่อเหยียบย่ำประชาชนมีชาวบ้านหลายตำบลต้องถูกไล่ออกที่ดินทำกินเพียงเพื่อให้นายทุนต่างชาติเช่ายาวนานได้ถึง เก้าสิบเก้า ปีและยังใช้ที่ป่าสงวนได้อีก สองพัน ไร่ ห้า แอบเกี่ยวก้อยยืนเคียงข้างทุนพลังงานบริษัทอภิโกจะเริ่มดำเนินการขุดเจาะชาวบ้านนามูลตูนศาสตร์จึงออกมาต่อต้านรัฐบาลส่งคนมากดดันชาวบ้านยกทัพมาเป็นขโยงผู้คุมอำนาจรัฐตอนนั้นก็คือพลเอกประยุทธ์จริงๆแล้วผมมีตัวอย่างอีกเยอะการพนันออนไลน์แก๊งสแกมเมอร์ขุดไปลึกๆมีการเชื่อมโยงไปยังผู้ยิ่งใหญ่นี่คือผลงานอัปยศช่วง แปดถึงเก้า ปีของลุงตู่ที่จับต้องได้มีหลักฐานเชิงประจักษ์ใครจะเชื่อไม่เชื่ออย่างไรขึ้นอยู่กับสติปัญญาหรือว่าความโง่งมของตัวเองที่เกินจะเยียวยา